สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูลดความอ้วนนั่นก็คือไก่กระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนในการทำคลิป อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ
ไก่กระเทียมก็วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ ก็มีกระเทียมค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นพริกไทยที่บดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไก่ค่ะ วันนี้แนนจะใช้เป็นส่วนของอกไก่ค่ะ
น้ำมันที่ใช้ในวันนี้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ จะได้เหมาะกับสายคลีน สายรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะเกลี่ยเอาเฉพาะกระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ กระเทียมที่ใช้ในวันนี้นะคะ แนนเอาไปบุให้แหลกแล้วก็สับๆเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบแบบน้ำเยอะๆนะคะ ก็สามารถใส่น้ำสต๊อกไปได้ แต่ว่าอันนี้แนนไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำอ่ะเขาจะออกมาอีกนิดนึง น้ำไก่เขาจะออกมาอีกหน่อย เพราะว่าแนนชอบทานแบบแห้งๆเนาะ ก็เลยไม่ใส่น้ำไปค่ะ ก็พริกไทยนะคะที่เหลือไว้นะคะ เดี๋ยวใส่ไปเลยนะ แล้วก็มีกระเทียมติดอยู่นิดนึง ตอนนี้ไก่ก็สุกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวแนนจะใส่ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายไปสักหน่อยหนึ่ง เครื่องปรุงรสของแนนก็มีอยู่แค่สองอย่างนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะใส่เป็นผงปรุงรสที่ไม่มีผงชูรสก็ได้นะคะ ก็ตามชอบเลย เวลาทำอาหารคลีนก็คือต้องปรุงให้น้อยที่สุด แนนก็เลยใส่เครื่องปรุงไปแค่สองอย่าง แล้วก็เป็นการปรุงแบบรสชาติไม่เข้มข้นนะคะ เป็นปรุงรสชาติอ่อนๆนะคะ
มีคนแอบกระซิบมาค่ะ ขอให้ใส่น้ำอีกนิดนึง เขาจะเอาน้ำไปขยำกับข้าว <laughs> อ่ะ เราก็ตามใจคนทานนะคะ เราก็จะใส่น้ำไปสักนิดนึง อ่ะ จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี้ยน้ำไก่ก็เริ่มออกแล้วนะ แต่คือคนทานบอกว่า อ่ะ ขอน้ำอีกหน่อย อยากมีน้ำแบบคลุกคลิก อ่ะ ได้จ้า แนนจัดให้ได้นะคะ ไก่กระเทียมของแนนในวันนี้ก็ทานคู่กับข้าวกล้องหอมมะลิ แล้วก็เป็นผักสลัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาจัดจานกันเลยไก่กระเทียมของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ข้าวกล้องร้อนๆนะคะ ข้าวกล้องหอมมะลิร้อนๆ นี่ น่าทานมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบน้ำเยอะๆก็ราดน้ำไปได้นะคะ อันนี้แนนชอบแบบแห้งๆนะคะ โอ้ น่าทาน หลังจากกินเมนูแบบว่า <laughs> ของทอดมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้เนาะ ก็ขอเป็นคลีนละกันนะคะสำหรับมื้อนี้
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆนะคะ ที่ช่วยกด subscribe ให้กับแนน และในคลิปต่อไปแนนจะมาทำเมนูอะไร ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดเอาไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย